สวัสดีค่ะ ที่นี่สำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดิฉันนางสาวไพวรรณภูคำใส ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ มีหน้าที่ดูแลคนพิการที่ถูกจ้างงานในหน่วยงานค่ะสำหรับสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของนายเฉลิมเกียรติชันทานุมัติปลัดเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงนะคะ และบริหารโดยนายธนาโหตะไวยสยานะคะ นายกเทศมนตรีตำบลบุ่งมะแลงค่ะ วิสัยทัศน์ของสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลง เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทางด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม ส่งเสริมการศาสนา การศึกษาวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม แหล่งท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิตค่ะ จุดมุ่งหมายของภารกิจหลักของสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงนะคะ หนึ่ง พัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้สมบูรณ์ สอง พัฒนาด้านการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สาม พัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ และ สี่ พัฒนาด้านสาธารณสุข ห้า พัฒนาด้านสังคมให้เกิดความปลอดภัยและความให้เกิดความปลอดภัยและความสงบให้กับชุมชนค่ะ หก พัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เจ็ด พัฒนาของพัฒนางานของเทศบาลนะคะ ตามคำขวัญของเทศบาลก็คือ บริการประชาชนคืองานของเราค่ะ ต่อไปพบกับคนพิการที่มาทำงานที่สำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงขอเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพรนมน พร้อมเสมอ อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นคนพิการด้านสติปัญญาและทางและการเคลื่อนไหว ก่อนก่อนมาก่อนมาทำงานที่หน่วยงาน ดิฉันเป็นคนว่างงาน ได้รับเงินเดือนคนพิการเดือนละ แปดร้อย บาท ต่อมาต่อมาได้รับการจ้างงานจากบริษัทดูเบล ดิฉันเริ่มมีรายได้ต่อเดือน และมีรถจักรยานยนต์เป็นของตนเอง และขอขอบคุณบริษัทดูเบลที่ให้โอกาส ดิฉันได้ทำงานในเทศบาล หน้าที่หลักของดิฉันคือทำความสะอาด ปัดกวาด ถูพื้น เช็ดกระจก เช็ดโต๊ะ และล้างห้องน้ำ เตรียมเอกสาร ให้แก่เจ้าหน้าที่ ดิฉันรู้สึกภูมิใจ มากที่ได้รับโอกาสได้ทำกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่และชุมชน ดิฉันรู้สึกว่ามีคุณค่าในชีวิตมากขึ้น ทำให้ดิฉันทำให้ดิฉันมีเงินออมเดือนละหนึ่งพันบาท อาชีพเสริมดิฉันเลี้ยงวัวพันธุ์เนื้อ ดิฉันจึงขอขอบคุณบริษัทเดอะเบลที่ให้โอกาสคนพิการได้มี ได้มีได้มี มีรายได้ เลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวค่ะ
ภารกิจหลักของคนพิการที่ได้รับการจ้างงานมาทำงานในหน่วยงานของสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีภารกิจหลักดังนี้ หนึ่ง กวาดพื้นถูพื้น ห้องกองช่าง สำนักปลัด กองคลัง กองการศึกษา ห้องปลัด ห้องรองปลัด ห้องประชุมของเทศบาลตำบลบุ่งมะแลง เป็นประจำทุกๆวัน สอง เช็ดกระจกทั้งหมดของสำนักงาน ทั้งห้องกองช่าง ห้องการศึกษา ห้องสำนักปลัด และห้องอื่นๆของสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลง เช็ดโต๊ะทำความสะอาดของเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบุ่งมะแลง ของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนทุกๆกอง สี่ ทำความสะอาดห้องน้ำของสำนักงาน ห้องน้ำคนพิการและห้องน้ำกองช่างเป็นประจำตอนเช้าและก่อนเลิกงานทุกๆวัน นอกเหนือจากภารกิจหลักแล้ว คนพิการก็จะช่วยงานในการงานถ่ายเอกสาร จัดเรียงเอกสารของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ และร่วมเข้าโครงการของสำนักงานเทศบาลตำบลบุ่งมะแลงที่จัดขึ้น โดยคนพิการก็จะให้การช่วยเหลือในการให้บริการประชาชนที่เข้าร่วมโครงการในทุกๆโครงการค่ะ